จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งโชคชะตานำพาให้ชีวิตไปพบกับพญามัจจุราช สวัสดีครับ ได้เนื้อได้หนังขอเสนอ A Prayer Before Dawn กำกับภาพยนตร์โดยชองสเตฟานโซแวร์ ภาพยนตร์ออกฉายเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2561 ในประเทศฝรั่งเศส นำแสดงโดยโจโค ปัญญายิ้มอำไพ หรือเก่งลายพราง และนักแสดงไทยอีกมากมายฮะ ผมตัดสินใจอยู่นานว่าจะดูหนังเรื่องนี้ไหม ด้วยตัวอย่างหนังที่ออกมา มันทำให้หน้าหนังมันดูโหดร้ายน่ากลัวมาก มันทำให้ผมคิดไปเองว่าถ้าได้ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะหดหู่ ไม่ให้พลังบวกแน่ๆ แต่ด้วยความพิเศษหนังเรื่องนี้ครับ ที่ถ่ายทำในประเทศไทย ใช้นักแสดงไทย บวกกับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง บิลลี่มัวร์มีตัวตนอยู่จริงๆ เสน่ห์แบบนี้แหละครับที่ ดูดผมเข้าไปในหนังเรื่องนี้ ด้วยเรท 18 บวกเนี่ยที่ Netflix ตัดลำดับไว้ มันมีทั้งความรุนแรง การร่วมเพศ คำหยาบคาย การฆ่าตัวตาย ยาเสพติด เรียกว่าเรท 18 บวกกำหนดอะไรไว้แล้วก็ พี่แกยำทุกอย่างเอาไว้ในหนังเรื่องนี้เลยแหละฮะ ผมมองว่าผู้กำกับแกคงมันมือเนาะ แบบว่าไหนๆก็ทำเรื่องเกี่ยวกับคุก เกี่ยวกับความรุนแรง ยาเสพติดอะไรพวกเนี้ย พี่แกใส่ทุกอย่างไว้แบบ โอ้โห แบบโหดร้ายทารุณใช้ได้เลยอะ แบบซาดิสเลยแหละ มันสะท้อนความเป็นคุกไทยที่เราแบบ ไม่มีหนังหรือละครเรื่องไหนในไทยที่จะตีแผ่ได้แบบ ถึงพริกถึงขิงขนาดนี้นะฮะ มันดูแล้วมันโอ้โห นี่มันคุกไทยจริงๆอ่ะเนี่ย มันจึงทำให้หนังเรื่องนี้ มันเหมือนกับกินยาแรงๆขมๆเข้าไปอ่ะ แต่มันได้ผลชะงักเลยฮะ ในแง่ของความตื่นเต้นลุ้นระทึก หรือแม้กระทั่งความน่ากลัวบีบหัวใจเนี่ย ตัวหนังทำได้ดีมากนะฮะ จนยากที่จะละสายตา ส่วนพระเอกของเราก็เล่นได้ดีจริงๆ มัน เขาแสดงออกจากทั้งสายตาทั้งร่างกายทั้งความรู้สึกก็คือ ก็เล่นได้ดีบีบหัวใจจริงๆ รวมถึงนักแสดงไทยหลายๆคนก็ ผมว่าหนังเรื่องนี้เสน่ห์อย่างหนึ่งคือมันจริงจริงๆนะ นอกจากมันจะเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วจากคุณบิลลี่มัวร์ที่มาติดคุกในไทย การแสดงภาพของหนังมูดของหนังทุกอย่างมันจริงไปหมดเลย มันจริงจนเราเชื่อว่าโอ้โหนี่มัน คือเรื่องจริงอะ ความจริงนี่แหละครับที่ทำให้ผมหยิบหนังเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากจะชวนทุกคนมาดู เพราะว่า โดยเนื้อเรื่องเนี่ยที่ผมกล่าวในตอนต้นเนี่ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งโชคชะตาจะนำพาให้ชีวิตไปพบกับมัจจุราช ผมมองว่าการไปติดคุกเนี่ยมันเหมือนกับคุณเข้าไปอยู่ในบ้านของมัจจุราชอ่ะมันเป็นนรกบนดินที่คุณต้องถูกลงโทษ แต่ที่สำคัญคือฝรั่งคนหนึ่งที่จากบ้านจากเมืองมาแล้วก็ เผลอทำผิดทำพลาดแล้วเขาก็เข้ามาติดคุกอยู่ในประเทศไทย เรียกว่าแม้แต่แสงปลายอุโมงค์ยังแทบจะไม่มีนะฮะ มันมืดมนมาก มันเหมือนกับชื่อเรื่องเลยอ่ะ มันคือ คุณต้องสวดภาวนาก่อนที่คุณจะเห็น แสงสว่างจากรุ่งสาง ทีนี้แสงสว่างที่คุณบิลลี่มัวร์เขาเห็นนะ มันคือสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วก็คือการเป็นนักมวยเนาะ แม้เขาจะอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่แค่ไหน มืดมิดเพียงใด สิ่งที่เขาคว้าจับได้มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่ในตัวก็คือมวย ผมอยากชวนทุกคนคิดดูเล่นๆแบบนี้นะครับว่าในยุคโควิดแบบเนี้ย ที่ทุกคนกำลังย่ำแย่ หลายๆคนตกงาน หลายๆคนโดนเลย์ออฟ หลายๆคนไม่มีรายได้เลย ไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ หรือแม้แต่กระทั่งจะกินข้าวด้วยซ้ำ หลายๆคนที่โดนเลย์ออฟเนี่ยนะครับ บางทีก็ไม่ได้เงินชดเชย ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าค้าขายเนี่ย ที่ร้านโดนปิดหรือว่าค้าขายไม่ได้ นั่งกินที่ร้านไม่ได้ ชีวิตมันเหมือนกับเจอทางตัน เราตื่นขึ้นมาเราไม่รู้ว่าเราจะ ทำยังไงกับชีวิตดี จนสถานการณ์มันบีบให้เราต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เป็นหนี้บัตรเครดิต เป็นหนี้ธนาคาร แม้กระทั่งเป็นหนี้นอกระบบ มันเหมือนกับเรายิ่งดิ้น มันยิ่งรัดตัวเราเองจน ทำไมมันมืดมนขนาดนี้ ยิ่งแก้ ยิ่งดิ้น ยิ่งพยายาม เหมือนยิ่งรัดตัวเอง แล้วก็นำตัวเองลงไปสู่ ขอบเหว จนแม้กระทั่งบางคนตกลงมาในก้นเหวมันมืดมิดเข้าไปแล้วนะฮะ ผมอยากชวนทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้ครับ ด้วยความที่ หนังเรื่องนี้ถ่ายทอดจากชีวิตจริงของคุณบิลลี่มัวร์ ตอนที่เขากำลังติดคุกอยู่ในประเทศไทย ในตอนที่ชีวิตของเขาย่ำแย่แล้วก็มืดมิดที่สุด ผมเลยมองว่าการที่เราได้ดูเรื่องจริงๆ ชีวิตจริงๆของใครสักคนหนึ่งอะที่มันมืดมิดขนาดเนี้ย แล้วเขาผ่านไปได้อะ ผมว่าเราทุกคนก็ยังมีหวังนะครับ ผมว่า ปลายทางที่สุดแล้วอะ มันอาจจะมีแสงสว่างเล็กๆ ขอแค่คุณยังสู้แล้วก็หา หัวใจตัวเองให้เจอ หาสิ่งที่ตัวเอง ยังพอทำได้ให้เจอ แล้วค่อยๆเดินไปทีละนิดทีละนิด แสงที่ปลายอุโมงค์นั้นน่ะ มันจะค่อยๆสว่างขึ้นครับ หนังเรื่องนี้น่าเป็นกำลังใจที่ดี แล้วก็เป็นเหมือน ยาขม เป็นเหมือนยาแรงๆชนิดหนึ่งที่ขมมากในตอนดู แต่พอ กินเข้าไปแล้ว ดูเข้าไปแล้วเนี่ย มันกลับให้ผลชะงัก มันสร้างแรงบันดาลใจ มันสร้าง ความรู้สึกฮึกเหิมให้คุณได้ คนชอบพูดว่าให้เรามองสูงๆนะครับ ให้มองคนที่ดีกว่าเราและให้เราพยายามมากขึ้น แต่ในบางครั้งในบางเวลาที่ชีวิตมันตกต่ำหรือชีวิตมันอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ การที่เรามองคนที่เท่าเราหรือว่าลำบากกว่าเราอ่ะ มันจะทำให้เราเกิด กำลังใจ เกิดเมตตากับชีวิตของตัวเราและชีวิตของคนอื่น ผมมองว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้พวกคุณรู้สึกดีขึ้น ท่ามกลางภาพที่โหดร้ายรุนแรงนี่แหละ คุณจะรู้สึกดีขึ้นได้ เป็นกำลังใจให้ครับ A Prayer before dawn ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไปดูหนังแล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้ว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง พบกันใหม่ EP หน้าครับ กับได้เนื้อได้หนัง